สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้านี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการ ปลูกผักในหลุมเดียวนะครับ ไปกันเลย นะครับ ผักหลุมเดียวของผมหลุมนี้นะครับ จะมีนะครับ นี่คือพริกนะครับ พริกนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพริก ขี้หนูหรือว่าพริกอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นพริกที่มีรสชาติเผ็ดอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเก็บเมล็ดพันธุ์มาเพาะนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นต้นกระเจี๊ยบแดงนะครับ ต้นกระเจี๊ยบแดงยังไม่ ติดดอกยังไม่ออกผลนะครับ ยอดกระเจี๊ยบแดงนี่สามารถทานได้นะครับ เอามาต้มส้มแกงส้มนะครับ ของคนใต้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นต้นมะอึกนะครับ ต้นมะอึกนี่ก็จะนำผลไปทำน้ำพริกมะอึกนะครับ ก็ยังไม่ออกดอกยังไม่ติดผลนะครับ แล้วก็ ส่วนชนิดที่4นะครับ ก็คือฟักทองนะครับ เนี่ยครับฟักทอง มีอยู่2ต้น กำลังเลื้อยนะครับ งามเลยทีเดียว หลักการปลูกพืชหลุมเดียวนะครับ คือเราขุดหลุมประมาณ50 คูณ 50 เซนติเมตรนะครับ หรือว่าประมาณ ครึ่งเมตรนะครับ แล้วก็หาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ มาใส่ที่ก้นหลุม แล้วก็เราก็เอาพืชต่างๆ ที่เราเพาะเอาไว้เอาผักต่างๆนะครับ ที่เราเพาะไว้นะครับ ก็มาปลูกใส่ในหลุมนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมเขาก็อยู่ร่วมกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เวลาที่เรามาใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ เขาก็จะได้รับปุ๋ยพร้อมๆกันนะครับนี่ครับงามงามทั้ง4ชนิดเลย งามทั้ง4พืชนะครับ เหมาะสำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะครับ หรือว่า คนกำลังแบบทำสวนปลูกพืชอะไรใหม่ๆนะครับ ก็สามารถใส่ในหลุมเดียวได้นะครับ ง่ายนะครับ ทำได้หลาย วิธีครับนำพืชหลายชนิดมาปลูกได้บางคนก็เอากล้วยอะไรมาปลูกนะครับ แต่ของผมนี่จะปลูกกระเจี๊ยบแดงนะครับ พริก มะอึกนะครับ แล้วก็ ฟักทองนะครับ เพื่อนๆลองปลูกกันดูนะครับ ปลูกได้ไม่ยากนะครับทำง่ายๆนะครับ